สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนเนี่ยจ้า สวัสดีเอื้อยอ้ายซายพี่ทั่วโลกจ้า มื้อนี้มากินครับ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกโตพี่น้อง น้องเอตักมาใส่จานเลย แล้วก็แคบหมู แล้วก็เนี่ยส้มผัก จริงปวดท้องได้ครับ แต่ว่าอยากกิน พี่น้อง บ่ได้กินหรอก ก็คือเซาๆ แล้วนะครับ ก็เลยกินเลย อยากกิน แซ่บ เป็นตาแซ่บให้นะครับ เพราะว่าน้องเอก็กินเจ้านี้ดูแล้ว บ่เป็นหยัง มีบักแตง มีผักหลายๆ คือเก่าครับ มา มาค่ะ พี่สาวที่น่ารักทุกๆ คน มากินนำน้องเอครับผม มา พุ้นนะ ปลาแดกตอนพี่น้อง เอ้ย มา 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 ความสุขอยู่ที่เราสร้างพี่น้อง เราไปอยู่กับความทุกข์ มันก็จะเป็นทุกข์ ถ้าเรามาอยู่กับความสุข มันก็จะเป็นสุขพี่น้อง คิดเอาไงแล้วเนาะ <laughs> เอ้ย อ่ะ โลกนี่แฮ่งอยู่ยากทุกมื้อพี่น้อง เลยไปซีเรียสหลาย ดูแลสุขภาพเจ้าของดีกว่าพี่น้อง อย่าซีเรียสกับมัน เรื่องไร้สาระ อันใดปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน อันไหนที่ไม่ดีกับตัวเรา ก็อย่าไปยุ่งไปเกี่ยว ทำตัวเราให้มีความสุข พุ้นนะ ผักอันกระถิน เม็ดกระถินพี่น้อง มาครับ มา พี่ๆ ได้หยังกินเนาะ ชอบ ผักหลาย มาครับมา กินข้าวม่วนๆ แซ่บๆ เว้าจาหัวม่วนกันครับพี่น้อง ตามสไตล์น้องเอนะครับผม ก็บ่ได้หายไปไสเด้อครับ ก็ยังลงรูปลงนั่นอยู่ เพราะว่ายาก ช่วงนี้ก็เป็นโควิดพร้อมนะครับ เจ้าข้าวเหนียว ส้มผัก ก็ดี มาจ้า แซ่บพี่น้อง เนี่ย กินทอดไก่ ปีกไก่พี่น้อง ยั่วๆ หากินเด้อจ้า แซ่บๆ แล้วถ้าคิดหยังหลาย มันปวดหัว มันบ่ม่วนดอก อีหลี น้องเอบอกได้เลยว่ามันบ่ม่วนดอกจ้า เว้าความรู้สึกน้องเอตรงๆ เนาะ เพราะว่าน้องเอก็เคยอยู่จุดๆ นั้นมา ก็อยากให้ทุกคน มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงสนุกสนานเฮฮา อันนี้บ่ได้เว้าให้ไผ อันนี้เว้าแต่เจ้าของ เว้าให้เอฟซีเจ้าของฟังนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข อยู่กับโลกปัจจุบันของตัวเองดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการ เรื่องใช้ชีวิตประจำวัน ให้ทุกคนมีสติครับ ช่วงนี้แฮ่งโรคภัยไข้เจ็บหลาย แซ่บพี่น้อง กินผู้เดียว กินแบบบ้านๆ เพิ่นบอกว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน การเกลียดกันนะครับพี่น้อง มันไม่มีหยังดีขึ้นดอก มีทำให้ทุกฝ่ายนั้นแย่ลง เพราะต่างฝ่ายก็ต่างคิดจะแก้แค้นซึ่งกันและกัน สรุปแล้ว ต่างคนก็ต่างแพ้ บ่มีใครชนะหรอกครับ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ และการให้อภัยก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ เราเห็นเขาโง่ เราเห็นเขาเป็นบ้า เฮาก็อย่าไปเป็นบ้านำเขา แม่นบ่ครับพี่น้อง ผู้ชนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชนะเสมอไป เรายอมแพ้บ้าง เราอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้นะครับ ชนะอีหยัง ชนะใจตัวเอง ชนะกับสิ่งที่ตัวเองกล้าที่จะยอมแพ้มัน แล้วก็ อยู่กับความสุขของเรา การให้อภัยเป็นบุญยิ่งใหญ่ ให้อภัยซึ่งกันและกัน มันบ่ม่วนดอกครับ มันมีแต่จะแย่ลง คนที่เจ็บคือเรา น้องเอบ่ได้เว้าใส่ไผเด้อ อย่ามาเป็นประเด็น น้องเอถอยห่างมาแล้ว ที่น้องเอมาพูด ที่น้องเอมาบอก ก็เพราะว่าน้องเอผ่านจุดๆนั้นมา แล้วน้องเอก็รู้ครับว่ามันเป็นจั่งใด มันบ่ได้ม่วนดอกครับ มันบ่ได้มีความสุขดอกครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นคิดหาแต่แนวสิไปแก้แค้นกันคืน คิดหาแต่แนวสิไปด่าแก้แค้นกันคืน คิดหาแต่แนวสิไปถม ไปทับ ไปถมกัน กรณีนี้น้องเอบ่ได้เว้าใส่ไผนะครับ น้องเอเว้าประสบการณ์เจ้าของให้ฟัง แล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับไผ อย่าเดือดร้อน เพราะน้องเอบ่ได้ยุ่งกับไผ ไผม่วน ไผมีความสุขก็เฮ็ดไป แล้วแต่ชีวิตไผชีวิตมัน ที่เว้าออกมานี่คือประสบการณ์เจ้าของ ทุกคนเคยมีความผิดพลาดครับ ทุกคนเคยมีข้อบกพร่อง แต่เมื่อเราแก้ไขแล้ว เราปรับปรุงตัวเองแล้ว สิ่งเหล่านั้นแหละครับ คือความสุขของเรา มิตรภาพมันสวยงามเสมอ ดีกว่าเป็นศัตรูกัน ที่คอยจะมาทิ่มแทง แล้วก็มีแต่บาดแผลให้เจ็บช้ำ ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคิดดี ทำดี อยู่ในโลกของตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก่อกวนหัวใจ เพราะถ้าเรายิ่งไปตอบโต้ หรือว่าถ้าเรายิ่งไปตอบกลับ มันก็จะเป็นวัฏจักรวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร บางครั้งผู้แพ้อาจจะเป็นผู้ชนะในอนาคตก็ได้ ฝากไว้นะครับผม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ตาม ขอบคุณที่ฮักแพง ขอบคุณที่เบิ่งแยง แล้วก็ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันถึงขนาดนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ น้องเอก็บ่มีหยังครับ แค่อยากมาเอาเว้ามาคุยกับพี่น้อง ให้มีแต่ความสนุกสนาน แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตตัวเองมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สนุกสนาน แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ในช่วงโควิดนะครับผม ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโควิดทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย